สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูประสิทธิภาพของสารกำจัดกลิ่น Odorite กันนะครับ ก่อนอื่นมาดูลักษณะของน้ำที่เรานำมาทดสอบกันก่อนเลย น้ำเนี่ยครับจะสังเกตได้ว่าเห็นคราบน้ำมันเยอะมาก สีค่อนข้างดำและกลิ่นแรงมาก ต่อไปวิธีใช้สาร Odorite นะครับ
เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีใช้ให้ดูเลยนะครับ ครับ วิธีใช้เนี่ยก็คือเอา Odorite มากำมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ โรยลงไปที่น้ำเลยครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ เตะให้มันคนหน่อยก็ได้ครับ นี่ครับโรยไปเลยครับ ไม่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนมือก็ไม่ได้ใส่ถุงมืออะไร มันเป็นสารที่ทำมาจากธรรมชาติครับ ไม่ได้มี ผลข้างเคียงอะไรกับมนุษย์ แล้วก็ โรยกันเกือบทั่วห้องแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำจะเป็นสีขาวๆ คือตัว Odorite เนี่ยจะกระจายอยู่ในน้ำ ซึ่งตัวการทำงานของตัว Odorite เนี่ย คือถ้ามันตัวสาร Odorite เนี่ย เมื่อมันไปสัมผัสกับตัว สิ่งปฏิกูลหรือว่าตัวกลิ่นเนี่ย มันจะจับกับตัวกลิ่นไว้และดูดซึมอยู่ในตัวมันเสร็จแล้วมันจะตกตะกอนลงไปอยู่ที่พื้น ทีนี้เนี่ยถ้าจะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ย ผมอยากให้มีการเดินคนอีกสักทีหนึ่ง ให้ Odorite เนี่ยมันหมุนหมุนวนวนอยู่ใน ตัวน้ำเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมกับคุณพ่อออกแบบให้ใช้กับทางโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นบ่อเก็บน้ำแล้วก็มันมีระบบน้ำที่วนอยู่ในบ่อ ผมก็จะโรยไปในบ่อ มันก็จะมีการวนน้ำมาตีโดน Odorite เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ ตอนนี้เราก็ได้สาธิตวิธีการใช้ Odorite เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตได้ที่น้ำนะครับว่าตัวน้ำเนี่ยมันจะมีความขุ่นเป็นสีขาวอยู่ นั่นคือตัวสาร Odorite ซึ่งมันจะฟุ้งอยู่ในนี้สักประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง คอยจับ ตัวสารต่างๆ ตัวสิ่งที่ก่อให้เกิดกลิ่นต่างๆเอาไว้ แล้วมันจะค่อยๆตกตะกอนลงไปอยู่ที่พื้น
ทีนี้เรามาดูสภาพของน้ำหลังจากใช้สาร Odorite ไป สิบสอง ชั่วโมงนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี ห้าสี่ แปดโมงครึ่งก็คือเช้าของวันต่อมา เห็นไหมครับว่าเราเห็นบันได เห็นขอบประตูขอบตู้ต่างๆ น้ำเนี่ยใสขึ้นมาระดับหนึ่งเลยทีเดียว คราบน้ำมันเนี่ยหายไปอย่างเห็นได้ชัดครับ กลิ่นก็หายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นน้ำที่ดีแล้วก็ถือว่าได้ผลเร็วมากเลยทีเดียวครับผม ทีนี้เรามาดู สาม วันผ่านไป นี่ระดับน้ำใสมากเลยครับ ใสจนเห็นพื้นห้อง แล้วก็ คราบทุกอย่างคราบน้ำมันคราบสกปรกเนี่ยถูก Odorite ดูดจับและตกลงไปอยู่ที่พื้นหมดแล้ว ตรงนี้เห็นไหมครับ เราเห็นคานประตูเลย ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ยกลิ่นก็หายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นน้ำดีเลยครับ เพราะว่ากลิ่นแทบไม่มี ตรงนี้ใครสนใจเนี่ยลองเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอโดไรต์ โอ ดี โอ อาร์ ไอ ที อี ได้นะครับ มีคำถามอะไรหรือว่าต้องการจะฝากเรื่องอะไรไว้เนี่ย เข้าไปคอมเมนต์ที่แฟนเพจได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ